จากนี้กำจัดน้องสาวแล้วจะทำได้หรือไม่ครับพี่น้อง
พระปิตุเรศ เรื่องเด็ก เฟื่องฟ้า ในราศี
ยากครับ
ว่าไง
ให้ผมเข้ามาเหรอ
อะไรเหรอ
ให้ผมเดินเข้ามาเหรอ
เดินเดินแล้วไม่เรียกไม่ต้องมา
เอาเปล่าเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเข้ามา
เลยไม่ต้องเรียกไม่ต้องมา ไม่เคยแล้ว นะสายเราใหญ่
ช่วยลูกด้วยเถิดนะ
ให้มันรอเวลาเรียก ให้มันรอมาเลย เวลาเรียกที่หายเลย ไม่มาเออเดินมาเลย
เดินมาว่าเลย พ้นภัย ในความ
ไม่เรียกไม่ต้องมา สายเวลาเรียกไปแม่มันก็ไม่มามันก็แอบอยู่นั่นแหละ
ไม่บอกว่าเป็นอะไร น้องหญิงไหว้ก็เหมือนกันเลยน้องหญิงไหว้ก็เหมือนพี่ไหว้เผื่อด้วย หม่อมฉันสุมายา ขอกราบไหว้ดวงวิญญาณ องค์พระบิดาพระมารดา เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดคุ้มภัย ให้ลูกหญิงสุมายา พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงด้วยเถิด
ไหนเนี่ย
สา
ได้มาไหน
หารู้ไหมว่ามันเป็นแผนการของอาตาวินครับท่านผู้ชม
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่ะ
ไปรับรางวัลอีกรอบหนึ่ง
นี่เลย
ไปซะ
ที่ใส่เสื้อเหลืองอ่ะ
ทำหน้าเยอะเย้ยกล้าเก็บไว้ไหม
ขอลากันสักนิดครับกราบขอบคุณสำหรับปะเลียม มาจากบางบัวทองนนทบุรีครับ ขอบคุณนะครับที่เดินทางมาถูกไม่หลงไม่กันไหน
เห็นไหม
สุมายา
สบายใจบ้างหรือยังน้อง
ก็สบายใจขึ้นมาหน่อยเดียวค่ะ
เห็นน้องสบายใจพี่ก็ดีใจไม่อยากได้เห็นน้องทำหน้าบึ้งตึงพี่ก็ทุกข์ทุกข์ใจที่สุด นี่เรามาสองคนพี่น้อง
เดี๋ยวค่ะ
เออดีเหมือนกันนะนานๆทีจะออกมาเที่ยวนอกเมืองสักทีหนึ่งอย่าเพิ่งรีบกลับเลยนะสุมายานะเที่ยวเล่นกันก่อนตามภาษาพี่ภาษาน้องนานๆ พี่จะได้อยู่ตามลำพังไม่งั้นเดินไปไหนมาไหนก็พวกมีนางสนมเนี่ยตามมาเป็นกระบวนเลยน่ารำคาญ
ก็ดีเหมือนกันเพคะแต่ว่าตอนนี้น่ะ ตะวันใกล้จะตกดินแล้ว มันจะอันตรายนะเพคะพระพี่นาง
โอ้ยมากับพี่จะกลัวอะไรพี่มาด้วยพี่จะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายสุมายาเด็ดขาด
เพคะ
เอ๊ะอุ๊ยตายแล้ว
อะไรเพคะ
ดูสิสุมายา
อะไรเพคะ
ดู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  ดูนู่นดูนู่น เห็นกล้วยไม้ดอกนั้นไหม เห็นกล้วยไม้ป่า
ตรงนั้นเหรอเพคะ
งามทีเดียว
ตอนนี้กาวินกำลังหาจังหวะอยู่ครับพี่น้อง
อยากได้
โอ้โห
พี่อยากได้ พี่อยากได้อะ
เดี๋ยวก่อนเพคะอยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอเพคะพระพี่นาง
สวยมากสวยเหลือเกินในเมืองเราไม่เห็นมีอย่างนี้เลยพี่อยากได้อะสมัยอ่ะ
แต่พระพี่นางเพคะ มันอยู่ไกลสุดมือเอื้อมหม่อมฉันคงเอื้อมไม่ถึงหรอกเพคะ
ไม่เป็นไงสองคนพี่น้องลูกกันเคยไหมเรียนแม่นาลีอ่ะมัดข้าวต้มอ่ะอย่างเงี้ยจับอย่างนี้น้องจับแขนพี่
อย่างนี้เหรอเพคะ
แขนน้องนะ
เพคะ
แล้วน้องก็เอื้อมพี่ก็จับแล้วพี่ก็ดึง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 เอาไว้
แต่ว่าพระพี่นางต้องดูหม่อมฉันไว้นะเพคะ
ถ้าน้องไม่สบายใจพี่ก็ดูก็ได้หรอก
เอาเอาเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว ไม่สำคัญหรอก
เดี๋ยวเพคะ
ไม่เป็นไรหรอก
แหมน่ารักเชียว ใจเย็นเพคะถ้าหากว่าพระพี่นางอยากได้เดี๋ยวหม่อมฉันจะเด็ดมาให้นะเพคะแต่ว่าพระพี่นางจับให้แน่น
โอ้ยไม่ปล่อยเกาะ เกาะเหนียวเหมือนมือตุ๊กแกเลยไม่ต้องห่วง
เพคะ
ช่วยพี่หน่อยนะ
จับไว้ก่อนนะเพคะ
จ้าจ้า อีกได้ยังได้ยัง
อีกนิดนึงเพคะ
สุมายา สุมายาเป็นขอโทษนะ
ที่ได้หักโดนงานตกลงไปเลย ร้องห่มร้องไห้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทำเพราะรักผัวครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไม่นึกเลย ว่ากาวินจะทำได้
คนกำลังเผลอด้วย
กาวิน
ผักไข่ตกแหวขอโทษคุณตำรวจก็ไม่รู้เลยล่ะ
กาวินทำพี่ไม่ได้เหรอ อย่าพี่
พี่ของเอาไป
แล้วไงเนี่ย
ไม่หายใจบ้างหมดนึกจะมาก็มาไม่ให้เขาไม่เสียง
แล้วไงเนี่ย
ดูว่าตำรวจล่ากูซะแล้ว ดู มาคืนแรกฆ่าคนตายเลย ไหวไหมเนี่ย เออผัวฉันหายไปไหนคนนึงแล้วล่ะ สามีคะ อย่าทิ้ง ทำไมออกมากับใครจะโดนทอดทิ้งตลอดเลย
กาวินโอ้โห นี่พี่ไม่นึกเลยเนี่ยว่าเจ้าเนี่ยจะกล้าทำ
เธอจะได้รู้ ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน
โอ้โห พี่ก็รักกาวินได้ทำอย่างนี้เลยนะโอ้โหได้รักกันนานเลย
เออเอาโอเคทุกอย่างหายหมดความเศร้าเงียบกริบเลย
ไอ้งั้นเอาอย่างนี้กาวินในเมื่อกำจัดสุมายาเสร็จสิ้นแล้วไอ้งั้นเราทั้งสองคนเข้าไปในเมืองและเธอก็แต่งตั้งให้พี่เป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งปัญจลานคร
ช้าก่อนคุณลมเธอลืมไปแล้วเหรอ
ทำไม
ว่าสุมายาเราก็มีคู่มั่นคือองค์บาสลอง แล้วถ้าหากคู่มั่นเข้ามาแล้วเราไม่มีสุมายาให้เขาจะทำยังไง
ใช่ แล้วเธอจะยังไงดีกาวิน
ไอ้ ฉันมีหัวคิดแล้ว เดี๋ยวฉันกาวินเนี่ยจะปลอมตัวเป็นสุมายาเข้าไปแต่งงานกับองค์บาสลองเอง
อ๋อ นี่เธอจะไปมีชู้เหรอ
เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุดก่อน โอ้โห เอาซะแล้วเหรอ ไม่คือแน่เลย
กาวิน นี่มึงจะหนีกูไม่มีชู้เหรออีอี
หยุดก่อนเปล่า ปากเอ้ย เขาไม่เคยคิดนอกใจตัวเองเลยนะตัวเองอย่าคิดอย่างนั้นสิที่เขาทำไปเนี่ยที่ฉันจะไปแต่งงานเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยฉันจะไปสืบหอคูประตูล็อก เผื่อมีลาดเอาอะไร เธอจะได้เข้าไปจัดการเมืองนั้นแล้วเราสองคนก็จะได้ครองสองแผ่นดินไง
โอ้ โอ้ โอ้โหกาวิน
เอา
เป็นความคิดที่ดีมากเลย
ไม่รู้สิ
ที่ที่พี่ตบเจ้าไปพี่ที่พี่ขอโทษ
ไม่ได้แก้บวมไม่หายเลย
พี่พี่ขอโทษนะกาวิน
ไม่เอาไม่รู้ไม่ดีออกนะไม่เอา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 
โอ้โห ไม่ไหวแล้วกาวิน
ไม่เอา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 
จะเล่นตัวไปไหนเนี่ยเออกาวิน
ไม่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 
ไปกาวิน
อ่ะ
เราทั้งสองคน อย่าเพิ่งไปเลยไปนอนพี่ก่อน
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อืม
ฉันล้อเล่นคือว่า ฉันจะไปแค่สามเดือน ฉันรับปากว่าภายในสามเดือนฉันจะรีบส่งข่าวมา
ตกลงกาวินถ้าหากเจ้าคิดอย่างนั้นก็ได้สามเดือนเท่านั้นนะ
สามเดือน
เธอต้องส่งข่าวส่งข่าวให้พี่รู้ด้วย
จะรีบส่งข่าวมาบอกเลยไม่ต้องห่วง
ถ้าหากเธอไม่ส่งข่าวมาแล้วบอก พี่เนี่ยจะเดินทางไปเมืองพม่าเหนือด้วยตัวพี่เอง
ไม่ต้องห่วงนะ รักสามีคนเดียวเชื่อใจ
โอ้
เชื่อใจกันนะ
โหอืม
ไปนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฉัน
และแล้วทั้งสองก็แยกทางกัน รับชมการแสดงกันต่อครับท่านผู้ชมที่เคารพจากทีมงาน